ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะฮะเช็คโปรโมชั่นมือถือทุกค่ายนะครับ ฟรีนะครับ โดยสำนักงานกสทช ได้กำหนดเบอร์นะครับ ดอกจันหนึ่งหกห้านะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับ ให้กับ ผู้บริโภคนะครับ อย่างเราๆนะครับ ได้ทราบว่า เออเนี่ย โดยว่าเราใช้ มือถือนะฮะ โปรโมชั่นอะไรนะครับ โดยทุกค่ายเนี่ยก็คือกดดอกจันหนึ่งหกห้าเหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็นสองเลขนะครับ คือดอกจันหนึ่งหกห้าดอกจันหนึ่ง ชาร์ปนะครับ แล้วกดโทรออก เพื่อให้ผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่สามารถตรวจสอบโปรโมชั่นที่ใช้อยู่ทุกเครือข่ายได้ฟรีนะครับ โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการโทรออกนะครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งครับ ดอกจันหนึ่งหกห้าดอกจันสองเครื่องหมายชาร์ปนะครับ แล้วกดโทรออก เพื่อตรวจสอบวันใช้งานและเงินคงเหลือในระบบฟรีเช่นกันนะครับ สำหรับรายละเอียดที่จะได้รับได้แก่นะครับ ยอดเงินที่ใช้ไปหรือยอดเงินคงเหลือ ระยะเวลาที่ใช้ได้หรือระยะเวลาคงเหลือ ยอดอินเทอร์เน็ตที่ใช้ไปหรือยอดอินเทอร์เน็ตที่เหลืออยู่ ยอดการใช้ เอส เอ็ม เอส นะครับ หรือ เอส เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็คงเหลือ ยอดใช้งาน เอ็ม เอ็ม เอส หรือ เอ็ม เอ็ม เอส คงเหลือ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของผู้ใช้บริการ ซึ่งทั้งสองหมายเลขสามารถใช้งานได้ตั้งแต่วันนี้เลยครับ เป็นต้นไปนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย ครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการกดรหัสอีกทีนะครับ ใช้โปรใดกดดอกจันหนึ่งหกห้าดอกจันหนึ่งชาร์ปสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ เช็คยอดใช้กดดอกจันหนึ่งหกห้าดอกจัน สองชาร์ปโทรออกนะครับ ก็จะมีการส่งเป็นข้อความให้ทราบนะครับ ว่าเราใช้โปรใดแล้วก็เช็คยอดใช้งานของเรานะครับ ก็ถ้ายังไงนะครับ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสไตล์สบายด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ทุกการรับชมเป็นกำลังใจให้เรามีความสุข ถ้าชอบช่องสไตล์สบาย กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมา กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาครับ ขอบคุณครับ